เจ้าของ เจ้าของ
ว่า
เงินที่เขาติดเจ้าของไว้นะเขาขอเอาโตเขาแลกได้บ่
สิคัดดอกบ่
อืม
ได้
ให้รอดไปจักบาท
จักเศร้าบาทพอ
เพื่อให้หน่อยแท้
เฮ้ยก็เบิ่งสภาพมึงเนี่ย
แล้วซาได้ไม่สิเบิดนี่
ก็ขยันติล่ะ
พี่ว่าบานหาใครอะ
หาสายป่าน
สายป่านอยู่ไหนอะ
สายป่านอยู่ไหนไม่รู้สายป่านเข้าไปในป่า
อ่ะลองเรียกเรียกสายป่าน
สายป่านไม่รู้อยู่ไหน
เรียกสายป่าน
สายป่าน อยู่ไหน
สายป่านอยู่ไหนไม่รู้กลัวสายป่านหลงป่า สายป่านอยู่ไหนไม่รู้
สายป่านไปทำอะไรนะไปฉี่เปล่า
ไม่รู้สายป่านจะหลงป่า
สายป่าน
กังวลใจกลัวสายป่านหลงป่า
โอเคครับ
มีฝรั่งตกบ่อจระเข้
เฮ้ย ที่ไหนอ่ะ
ที่ฟาร์มจระเข้อะ
แล้วเป็นยังไงจระเข้กัดไหม
ไม่ฮะ
มันก็ไม่กัดฝรั่งเหรอ
ไม่กัดนะ
ทำไมอ่ะ
ก็จระเข้มันไม่กินผลไม้
ร้องมาได้จังไดผู้ให้ผ่านผ่านจังไดเพ่งจะได้ดู
มองไหนเพ่งไหน
เดาจังไดกะบ่หลุดเดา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 ดินจังไดกะบ่หลุด สิป้าเมื่อไรก็ผัวนั่น
อันว่าสิป๋าเมื่ออื่นนี่แหละค่ะหมอขา
เอามาพี่
สิเอาไปหยังละผัวฉันน่ะ
เอามาซ้ำเศร้า กูมาขึ้นอย่างไอ้ตัวบอกเฮ็ดงานยังบ่เศร้านั่น
มีแฟนหรือยังครับ
ไม่มีค่ะ ผัวไม่ให้มี จบนะแม่
ถามเนี่ยถามมา
พากันไปวัดนี่สู้เอาหยังไปวัด
เอากูเอาปินโตมันสะดวก กูเอาสังฆทาน
กูเอากองเข่าโอ้ยแล้วมันคือกันกับข่อย
เอามึงเอาอะไรไปวัด
เอาตลับเมตร
แล้วได้เรียนไหมครับเนี่ย
ไม่ได้เรียนค่ะจบปหนึ่ง ไปไปไปเรียนแล้วนับหนึ่งถึงสิบก็เลิกเรียนเลยค่ะ
ไม่มีทุนศึกษา
มีมีแม่มีแม่มีวันละห้าบาทให้ไปโรงเรียนค่ะ แต่ว่าแต่ว่าหนูไม่อยากเรียนเองว่าเพราะว่าหนูหนูมีคติประจำใจ
คติว่า
เรียนไปปวดหัวมีดีกว่า
เกาหยังเกาหยัง เกาหยังเลยเนี่ย
เฮ้ยหน้าผากมันสิจุลุมมันนั่นติ
โอ้ย ก็หูจักอยู่ดอกเจ้าว่านาสิเกา
มันขั้นสิให้กูถูเอาติ
ขันกับเกามาเงินก็สิบ่ได้บ่อยเนี่ย
เฮ้ยขั้นหน้าผากสิไปเกาสนน้องมันสิเศร้าติ
มาสมัครงาน
ฮะ
ชื่ออะไร
ฮะ
ชื่อ ชื่อฮะ
ชื่อเหรอครับ
โอ้อันนี้ปัญญาเจียหรือปัญญาอ่อนอย่างหน้าโต
ไม่มีชื่อผมไม่มีปัญญาครับ
แล้วชื่ออะไร ไอ้มึงอะ
ชื่อผมครับ
มึงชื่อผม
ครับ
เย้
ก็อยู่ที่บ้านเรียกตัวเองว่าผมผม
โอ้ไม่เอาไว้นะดาชมวยชมวย
ชนะไทยตัวไหนที่ฉลาดที่สุด
ฉลาดที่สุดสงสัยก็จะเป็นสอเสือ
ไม่ถูก
เอ้า
สอชิงสอชิงสอชิงก็ไม่ถูก
ตัวไหนที่ฉลาดที่สุด
หอหีบ
ทำไมถึงว่าหอหีบ
เพราะว่ามันมีสองหัว